สี่เรื่องใหญ่ที่กัมพูชาเคยอ้างสิทธิ์กับไทย จนกลายเป็นปัญหาระดับประเทศ 1. วัดเขาพระวิหาร ความขัดแย้งเหนือผาหิน นี่คือจุดเริ่มต้นความขัดแย้งที่ร้อนแรงที่สุด กัมพูชาอ้างว่าวัดเขาพระวิหารอยู่บนดินแดนของตน แม้ศาลโลกจะตัดสินให้เป็นของกัมพูชาไปแล้ว แต่ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย และไทยกับกัมพูชากลับมองเส้นเขตแดนไม่ตรงกัน จนมีเหตุปะทะกันหลายครั้ง 2. รำเขมรหรือรำไทย เมื่อกัมพูชาขึ้นทะเบียนรำอัปสรากับยูเนสโก คนไทยบางส่วนไม่พอใจ บอกว่าคล้ายรำไทยเกินไป ใครลอกใคร หรือใครเรียนรู้จากใคร คุณคิดยังไง 3. อาหาร ส้มตำกับต้มยำก็เคยมีปัญหา เรื่องนี้ฟังดูขำๆ แต่มีดราม่าจริง ตอนที่กัมพูชาจัดโปรโมทอาหารของตัวเองในต่างประเทศ มีเมนูหน้าตาเหมือนส้มตำต้มยำไปด้วย ชาวเน็ตไทยถึงกับเดือด บอกของแบบนี้ไทยแท้ 4. มวยไทย vs กุนขแมร์ ศิลปะป้องกันตัวหรือศึกแย่งชิงอัตลักษณ์ นี่คือประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กัมพูชาโปรโมทกุนขแมร์ว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย ถึงขนาดเคลื่อนไหวให้อยู่ในโอลิมปิกในนามของตน คนไทยหลายคนเดือด เพราะมองว่ามวยไทยมีเอกลักษณ์ชัดเจน แต่ทางกัมพูชาก็อ้างว่ากุนขแมร์มีมาก่อน แล้วคุณล่ะ คิดยังไง กดติดตามล้านคอนเทนต์ แล้วคุณจะได้รู้ความจริงที่มากกว่าแค่ข่าว